3 วิธีการนะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสอนลูกคุณให้กลายเป็นเศรษฐีในอนาคตได้แบบง่ายๆครับ วิธีการที่1ครับคือการที่คุณนั้นสอนให้ลูกคุณรู้จักการตั้งเป้าหมายในชีวิตนั่นเองครับโดยการ ให้เขาตั้งเป้าหมายเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ และให้เขา challenge กับตัวเองถ้าเขาทำได้เราก็ให้รางวัลเขาครับ ส่วนวิธีการที่2ครับคือการที่เรานั้น สอนให้เขารู้จัก การเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับที่ดีครับเมื่อไหร่ที่เขาได้รับอะไรมาให้เขา รู้สึกสำนึกรู้คุณกับทุกๆสิ่งที่เขาได้รับนั่นเองครับ และถ้าเรามีโอกาสเราก็พาเขาไปบริจาคสิ่งของหรือทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นแล้วถามความรู้สึกของเขาว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะครับมันเป็นการปลูกฝังการเป็นผู้ให้หรือการที่ให้เขาเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นนั่นเองครับ และข้อที่3ครับคือพยายามหาจุดแข็งจุดเด่น และก็ข้อดีของเขาครับแล้วก็พยายาม พัฒนาจุดนั้นของเขาให้ดีขึ้นครับ อย่าไปหาจุดด้อยของเขาหรืออย่าไปพยายาม ยัดเยียดให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบไม่รักครับ และผมแถมให้ข้อที่4ครับคือการที่เรานั้นส่งลูกเราไปเรียนกับคนสำเร็จนั่นเองครับเพราะเราก็จะได้รับ mindset จากคนสำเร็จนั่นเองครับ ลองเอา4วิธีการนี้ไปลองสอนลูกคุณดูนะครับ และ อีกหนึ่งอย่างที่ห้ามทำนะครับ คือห้ามบอกลูกคุณว่า คุณมีมรดกไว้รอเขาแล้วครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณบอกว่ามีมรดกไว้ให้เขาแล้วเขาจะไม่ใช้ปัญญาหรือสมองของเขาหรือศักยภาพของเขาออกมาได้เต็มที่ครับ และมันเป็นการทำร้ายเขาทั้งอ้อมด้วยครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเคล็ดลับนี้ผมครูไดครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ใครสนใจส่งลูกมาเรียน ในการเปลี่ยนชีวิตลูกเป็นเศรษฐีนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมยินดี สอนให้ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนคุณสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้และตัวคุณเองก็มีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ